ครับวันนี้พามาดูวัวอ้วนกันบ้างนะครับนี่ วัวอ้วนครับพร้อมขายนะครับนี่ นี่ครับ เจ้าของก็อาชีพทำไร่ทำนานี่ครับ เราก็เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมครับ ทุกบ้านครับหมู่บ้านก็เลี้ยงกันเกือบทุกครอบครัวนะครับ อ้วนครับนี่พร้อมขายแล้วครับ ยังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ก็ดูว่าจะขายเท่าไหร่แต่พร้อมขายแล้วครับนี่ วัวครับ กินอาหารนะครับนี่ อาหาร กองอาหาร ครับนี่วัวอ้วนนะครับ สำหรับวัวอ้วนนี่ครับ
ทั้งเจ้าถูกของมันไม่หมายออกมามันว่านะมันก็จะไปจ้ะ ก็คอยทุกใจไอ้พวกคนก็แหละคุยตรงนาที่มาตอนไหนนะที่แต่เขาก็ทำตัวแบบนั้นนะ
ก็วัวของล้านนะครับในหมู่บ้านนี้ครับก็เลี้ยงกัน มีทุกครอบครัว เลี้ยงน้อยเลี้ยงมากตัวครับนี่ อันนี้ก็หลายตัวอยู่ นี่วัวสามเดือนสิบวันครับนี่ จับซากหมาก็ เมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับ ซากนี้ก็ สองหมื่นห้าพันครับ สองหมื่นห้าพันนะครับนี่ ซากนี้ ครับ นี้ ก็ขุน อาหารครับฟางครับ เดือนที่แล้วเราก็ขุนหญ้าครับเสริมด้วยหญ้าเดือนแล้ววัวถ้าขุนหญ้าเดือนที่แล้วจะ ปรับโครงสร้างได้เยอะครับนี่ อ้วนนะครับ แต่ยังไม่ได้ขายยังยังไม่ตกลงราคานะครับเอามาดูกันก่อน อ้วนสวยนะครับดูครับ วัวไซส์สองหมื่นห้าพันครับเลี้ยงมาสามเดือนสิบวันครับนี่ ครับพวกเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวนะครับนี่ตอนนี้คลิปวัวอ้วนออกแล้วครับ ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ